คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ หลายคนเนี่ยมุ่งหน้ากันไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ
ครับ
ไปรับชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบั้งไฟพญานาค
เออ
เขาก็จะไปดูกันแล้วช่วงนี้อากาศก็กำลังดีนะ
ใช่
ไปดูกันหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้ในพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง คุณสิทธิกรจันทสารมีรายงานเข้ามาค่ะ
เชิญครับ
ครับคุณจามอนและคุณกมลเนตรครับขณะนี้ผมยืนรายงานอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่หน้าวัดไทยอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายครับและผ่านมาแล้วหลายชั่วโมงขณะนี้จุดนี้บั้งไฟพญานาคยังไม่ขึ้นครับแต่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังไม่ย่อท้อยังคงตั้งหน้าตั้งตารอชมนะครับและขณะนี้ผมได้อยู่กับคนในพื้นที่ผมได้เดินทางมาขอข้อมูลว่าบั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อประมาณก่อนปี 2529 มีความเป็นไปเป็นมายังไงผมอยู่กับคุณแบงค์ครับอยากให้คุณแบงค์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า ความเป็นมาของบั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นบริเวณที่วัดไทยอำเภอพลพิสัยแห่งนี้เป็นมายังไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆแล้ว30 กว่าปี ที่ผมเห็นมานะครับ แล้วก็ตั้งแต่คุณตาคุณยายก็เห็นมาตั้งแต่นานละ 2-3 ชั่วอายุคนแล้วครับ ก็ได้มีโอกาสพบเห็นนะครับ แต่เมื่อก่อนสมัยเด็กๆเราก็ไม่รู้จัก นะครับ แล้วก็ขึ้นก็ดูเป็นงานประเพณีทั่วไป แต่ก็ขึ้นเยอะครับเมื่อก่อนนะครับพักหลังก็ขึ้นไปทางที่อำเภอรัตนวาปีนะครับแล้วก็ผสมผสานหลาย ๆ ที่นะครับ หลาย ๆ ท่านก็เดินทางมาเป็นประเพณีเป็นการท่องเที่ยว เป็นการมาบูชาเคารพบูชาอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ผู้คนนะครับ ทั้งหมด ก็มีเป็นประจำทุกปีครับ แล้วก็มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ ของทุกปีของภาครัฐนะครับ
ครับจากที่ฟังคุณแบงค์ที่เล่ามาให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่เด็กๆก็เกิดมาแล้วก็เห็นเลยนะครับจนเป็นประเพณีและคนทั่วโลกเดินทางมาที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายบรรยากาศรอบๆนะขณะนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับอยู่ริมฝั่งโขงฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งสปป.ลาวขณะนี้ก็ได้มีแสงไฟแล้วก็มีการไหลเรือไฟให้ประชาชนในหน้าวัดไทยได้ชมกันนะครับจนถึงขณะนี้ยังไม่มีลูกไฟปรากฏขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปคุยกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นที่มานั่งชมในบริเวณวัดไทยกันครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับการเดินทางมาชมบั้งไฟพญานาคในครั้งนี้ครับ ครับและขณะนี้ผมอยู่กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบั้งไฟพญานาคที่ริมฝั่งโขงที่อำเภอโพนพิสัยครับนี่อยู่กับพี่มุ้ยครับพี่มุ้ยสวัสดีครับอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าวันนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับพี่ถึงตัดสินใจเดินทางมาชมบั้งไฟพญานาคที่นี่ครับพี่
เดินทางมาจากสกลนครค่ะ ตั้งใจมาที่นี่เพราะว่า ได้ยินข่าวว่าที่เนี่ยมันขึ้นเยอะกว่าทุกที่อะค่ะ ก็เลยเดินทางมาที่นี่ตั้งใจจะมา เพราะว่าปกติไม่ได้อยู่บ้าน เราเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้าน ก็เลยอยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งอะในชีวิตอะค่ะ
ฮะและจนถึงในขณะนี้รอมาหลายชั่วโมงแล้วตอนนี้บั้งไฟพญานาคขึ้นหรือยังครับพี่
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
แล้วยังมีความเชื่อลึกๆไหมครับว่าจะในวันนี้จะได้เห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตอะครับพี่
ยังเชื่ออยู่ค่ะ เพราะว่าจะรอจนกว่า <laughs> จะเห็นค่ะ เพราะว่าตั้งใจแล้วค่ะ
ครับหลังจากที่ผมได้เดินคุยกับนักท่องเที่ยวได้ให้ข้อมูลว่าได้เดินทางมาชมเป็นครั้งแรกกันทั้งนั้นเลยนะครับถึงแม้ว่าอากาศทั้งกลางวันจะร้อนแต่ประชาชนไม่ย่อท้อที่จะนั่งรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะครับซึ่ง1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นและข้อมูลล่าสุดที่ผมได้จากทางจังหวัดหนองคายณขณะนี้เวลา 20 นาฬิกาบั้งไฟขึ้นแล้ว 40 ลูกนะครับอยู่ที่บริเวณอำเภอรัตนวาปีครับแต่ส่วนวัดไทยที่ผมยืนรายงานณขณะนี้ยังไม่ปรากฏบั้งไฟขึ้นครับต้องรอดูว่าปีนี้บั้งไฟพญานาคจะทำลายสถิติปีที่แล้วหรือไม่ที่อยู่ที่ 289 ลูกครับและนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากริมฝั่งโขงครับคุณจามรคุณกมลเนตรครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณคุณสิทธิกรมากๆเลยนะคะ
นะคือไม่ว่ายังไงเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยนะครับมันคึกคักนะ
คึกคัก
ชาวบ้านเขาที่มีความเชื่อกันเนี่ยนะอย่างน้อยเนี่ยนะเขาก็ได้ทำมาค้าขายกัน
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวเดินทางกันไปนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง